สวัสดีครับ นี่คือการพูดคุยที่เราจะมาเจาะลึกหาแก่นสำคัญจากสิ่งที่คุณสนใจกันนะครับ วันนี้เรากำลังจะมาสำรวจแนวคิดจากหนังสือเล่มหนึ่ง ที่แบบว่ากำลังเป็นกระแสเลย Healing is the New High
อ๋อ ของ Vex King ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ Vex King คนเดียวกับที่เขียน Good Vibes Good Life ที่ดังมาก ๆ ก่อนหน้านี้
เล่มนั้นก็ดีมากเลยค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยเอ่อแหล่งข้อมูลที่เรามีก็มาจากบทสรุป แล้วก็เนื้อหาบางส่วนของหนังสือเล่มนี้โดยตรงเลย
น่าสนใจค่ะ
ภารกิจของเราวันนี้ก็คือกลั่นกรองเอาหัวใจสำคัญจริง ๆ เกี่ยวกับเรื่องการเยียวยาจิตใจ การรักตัวเอง แล้วก็เอ่อศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่เขานำเสนอไว้นะครับ ซึ่งเอาจริง ๆคำว่า healing หรือการเยียวยานี่มันฮิตมากเลยเนาะช่วงนี้
ใช่ค่ะ คือในยุคสมัยที่แบบทุกอย่างมันเร็วไปหมด มีเรื่องให้คิดให้เครียดเยอะ การหันกลับมาดูแลข้างในของเราเนี่ย มันเลยสำคัญมากๆมากๆเลยค่ะ
อืม
เหมือนเป็นการกลับไปซ่อมฐานรากทางใจอะไรแบบนั้นนะคะ พอฐานแข็งแรงมันก็ไปต่อได้ง่ายขึ้นในทุกๆเรื่องเลยอะ
ครับผม งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่า พูดถึง Vex King ก่อนเอ่อแหล่งข้อมูลเขาเล่าว่าจริง ๆ ชีวิตเขาไม่ได้ง่ายเลยนะครับ
เห็นว่าลำบากมาเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ คือเจอเรื่องหนัก ๆ ตั้งแต่เด็กเลย สูญเสียคุณพ่อ เจอเรื่องความไร้บ้าน ความรุนแรง การเหยียดเชื้อชาติ
โห หนักจริง ๆ ค่ะ
แต่เขาก็ก้าวข้ามมันมาได้ จนกลายเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนเยอะมาก ซึ่งแนวคิดหลักใน Healing is the New High เนี่ย มันก็ยังเชื่อมโยงกับเรื่องเดิมที่เขาเคยพูดไว้ คือเรื่อง vibration หรือคลื่นความถี่
ใช่ค่ะ เรื่อง vibration นี่เป็นแกนหลักของเขาเลยนะคะ ใน YouTube ที่เราดูกันมา เขาอธิบายไว้ดีมากเลย คือเหมือนกับว่าทุกอย่างในโลกเนี้ย รวมถึงอารมณ์ ความคิด ความรู้สึกเราด้วย มันมีพลังงาน มีการสั่นสะเทือนเป็นความถี่ของตัวเอง
อ๋อ ครับครับ
อารมณ์ดีๆ ความคิดบวกๆ ความรัก ความขอบคุณ พวกนี้คือความถี่สูงค่ะ ซึ่งเขาเชื่อว่ามันจะดึงดูดสิ่งดีๆ เรื่องดีๆ ที่มีความถี่ใกล้ๆกันเข้ามา
แล้วถ้าอารมณ์ไม่ดีล่ะครับ
ก็ตรงกันข้ามเลยค่ะ อารมณ์ลบๆ ความกลัว ความโกรธ ความเศร้า พวกนี้ความถี่จะต่ำ แล้วมันก็จะดึงดูดสถานการณ์ หรืออาจจะคนที่มีพลังงานคล้ายๆกันเข้ามาอีก
พอฟังแบบนี้แล้ว เออที่ Vex King บอกว่าการเยียวยาคือการยกระดับคลื่นความถี่ของเรา มันก็ make sense เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
เหมือนกับว่าพอเราจัดการบาดแผลข้างใน ปรับความคิด ปรับอารมณ์ให้มันบวกขึ้น มันก็คือการจูน vibe ของเราให้สูงขึ้นนั่นเอง
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วสิ่งที่น่าสนใจคือ มันเชื่อมโยง สิ่งที่มองไม่เห็นข้างใน กับพลังงานและผลลัพธ์ข้างนอกได้ไงคะ
อืม
ใน YouTube ถึงกับชวนให้ลองง่าย ๆ เลยนะ ตื่นเช้ามาลองเช็คตัวเองก่อนเลย วันนี้รู้สึกยังไง มีพลังไหมหรือห่อเหี่ยว
แค่รู้ตัวก่อนว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ การรู้ตัวนี่แหละ จุดเริ่มต้นเลยของการเปลี่ยนแปลง การเยียวยา ซึ่ง Vex King เขามองว่า การที่เราตัดสินใจเข้ามาดูแลรับผิดชอบเรื่องข้างในของเราเนี่ย มันไม่ใช่แค่แก้ปัญหานะ
แต่มันคือ
มันคือหนึ่งในการกระทำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการรักตนเองเลยค่ะ เหมือนเราบอกตัวเองว่า ฉันมีค่าพอที่จะรู้สึกดีขึ้นนะ ฉันมีค่าพอที่จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้อะไรแบบนั้น
โห ฟังแล้วมีพลังจังครับ พอพูดถึงจุดเริ่มต้นของการเยียวยา ทั้งหนังสือทั้งแหล่งข้อมูลที่เราดูมานี่ ชี้ไปทางเดียวกันเลยนะครับว่า รากของปัญหาส่วนใหญ่ มันอยู่ลึกๆในอดีต
โดยเฉพาะตอนเด็กๆ ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ บทที่ สี่ นี้ชื่อ Go Back in Time ย้อนเวลากลับไปเลย เขาพูดถึงเรื่องบาดแผลทางใจในวัยเด็ก หรือ childhood trauma ว่ามันส่งผลกับเราตอนโตยังไง
อืม เรื่องนี้สำคัญมากค่ะ ใน YouTube ก็มีพูดถึงนะคะว่า ถ้าเราเข้าใจวัยเด็กของใครสักคน มันจะช่วยให้เราเข้าใจพฤติกรรมหรือมุมมองของเขาในปัจจุบันได้เยอะเลย
ในหนังสือก็มีตัวอย่างเรื่องเออคุณไบรอันใช่ไหมครับ ที่เขามีปมเรื่องการแสดงออกทางอารมณ์เพราะประสบการณ์ตอนเด็ก
ใช่ค่ะ เรื่องนั้นชัดเจนมาก Vex King เขาอธิบายผ่านแนวคิดเรื่อง Astral Body ด้วยนะคะ
ๆ Astral Body เอ่อร่างกายส่วนนี้มันคืออะไรแล้วเกี่ยวอะไรกับวัยเด็กครับ
ตามที่เขาอธิบายนะคะ astral body หรือกายละเอียดที่เกี่ยวกับความคิดทัศนคติเนี่ย มันเหมือนเป็นพิมพ์เขียวทางความคิดอารมณ์ของเราเลยค่ะ ซึ่งมันเริ่มก่อตัวพัฒนามากๆ ตอนเราเด็กๆ นี่แหละ
อ๋อ
ประสบการณ์ต่างๆ โดยเฉพาะที่มันกระทบใจอะค่ะ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ มันสร้างสิ่งที่เรียกว่าความบิดเบือนทางความคิด cognitive distortions ขึ้นมาได้
ความคิดที่มันไม่ตรงความจริง
ประมาณนั้นค่ะ หรือทำให้เรามองโลกมองตัวเองในแง่ลบเกินไป แล้วก็ยังสร้างความเชื่อที่จำกัดตัวเอง limiting beliefs ด้วย เช่น ฉันไม่ดีพอ ฉันไม่ควรได้รับความรัก
ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับ ที่อดีตมันยังตามมามีผลกับเราขนาดนี้
มีผลค่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราทำอะไรกับมันไม่ได้เลยนะคะ อันนี้สำคัญมาก แหล่งข้อมูลก็ย้ำเหมือนกัน
ครับ
คืออดีตมันหล่อหลอมเราก็จริง แต่ไม่ได้กำหนดอนาคตเราทั้งหมด ความสามารถในการฟื้นตัวหรือปัจจัยอื่น ๆ ในปัจจุบันก็สำคัญเหมือนกันค่ะ
แล้วความท้าทายมันอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ที่การแยกแยะให้ออกค่ะ ระหว่างสัญชาตญาณ intuition ซึ่งมักจะมาพร้อมความรู้สึกสงบ มั่นใจ ชัดเจน กับการตอบสนองจากบาดแผล trauma responses ที่มักจะมากับความกังวล ความกลัว
อ๋อ คือต้องรู้ให้ทันว่าที่เรารู้สึกหรือที่เราจะทำเนี่ย มันมาจากความกลัวในอดีต หรือมาจากเสียงข้างในจริง
ใช่เลยค่ะ เพราะถ้าแยกไม่ได้เราก็อาจจะตัดสินใจบนพื้นฐานของความกลัวเก่าๆ โดยไม่รู้ตัว
ๆ แล้วเราจะเริ่มเปลี่ยนความเชื่อ หรือการตอบสนองที่มันฝังมาจากอดีตพวกนี้ได้ยังไงครับ
ตรงนี้แหละค่ะ ที่แนวคิดเรื่องการเลี้ยงดูตนเองใหม่ reparenting ในบทที่ ห้า เข้ามาช่วย
เลี้ยงดูตัวเองใหม่
ใช่ค่ะ คือเราในฐานะผู้ใหญ่เนี่ยกลับมารับผิดชอบ ดูแลความต้องการทางอารมณ์ ความคิดตัวเอง ให้ในสิ่งที่ตอนเด็กอาจจะไม่เคยได้ เช่น การให้กำลังใจ ปลอบโยน ตั้งขอบเขต หรือท้าทายความเชื่อเก่าๆ ที่มันไม่ช่วยอะไรแล้ว
เหมือนกลับไปเป็นพ่อแม่ให้ตัวเองอีกครั้งว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ Vex King เขาพูดไว้ดีมากว่า เราไม่ได้ต้องรับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นในวัยเด็ก แต่เราต้องรับผิดชอบที่จะเปลี่ยนแปลงมันในตอนนี้ในฐานะผู้ใหญ่
อืม จริงครับ
ซึ่งมันก็นำไปสู่แบบฝึกหัดที่ทำได้จริง เช่น ลองเขียนความเชื่อที่จำกัดตัวเองออกมา แล้วลองเขียนมันใหม่ rewrite limiting beliefs ให้เป็นความเชื่อที่มันส่งเสริมเรา เปิดทางให้เรามากขึ้น
น่าสนใจมากครับ เปลี่ยนจากมุมมองว่าเราเป็นเหยื่อ มาเป็นผู้สร้างชีวิตตัวเองแทน พอเราเริ่มเข้าใจรากจากอดีต รู้วิธีปรับมุมมองแล้ว Vex King เขาก็มีกรอบคำคิดที่มองการเยียวยาในภาพรวมที่กว้างขึ้นไปอีก
เรื่องร่างกายทั้ง เจ็ด ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ Seven Body ที่พูดตั้งแต่บทแรกเลย แล้วใน YouTube ก็อธิบายไว้ละเอียดเหมือนกัน คือเขามองว่าตัวเราไม่ได้มีแค่ร่างกายเนื้อเนื้อนี่อย่างเดียว แต่มีชั้นพลังงาน หรือกายซ้อนๆกันอยู่ เจ็ด ชั้นเลย
ใช่ค่ะ เป็นมุมมองแบบองค์รวมหรือ holistic view ที่ดีมาก ๆ เลย แทนที่จะมองแยกส่วนว่าใจป่วยแก้ที่ใจ กายป่วยแก้ที่กาย เขาบอกว่าทุกอย่างมันเชื่อมกันหมดเลย
แล้ว เจ็ด ชั้นนี่มีอะไรบ้างครับ พอจะเล่าคร่าวๆได้ไหม
ได้ค่ะ เริ่มจาก physical body กายเนื้อที่เราคุ้นเคย การดูแลก็ตรงๆเลยค่ะ สุขภาพ อาหาร พักผ่อน ออกกำลังกาย
อันนี้พื้นฐานเลย
แต่ยังไม่พอค่ะ ยังมี etheric body อันนี้เกี่ยวกับพลังชีวิต ความรู้สึกมีชีวิตชีวา การดูแลคือต้องหันมาใส่ใจ ให้คุณค่า ยอมรับความรู้สึกตัวเองแม้แต่ความรู้สึกลบๆนะคะ มันช่วยสร้าง self esteem หรือความภูมิใจในตัวเองได้
ครับ แล้ว Astral Body ที่คุยกันตะกี้แหละครับ
ก็อยู่ในนี้ค่ะ Astral Body เกี่ยวกับความคิดทัศนคติ mindset การดูแลคือฝึกตั้งคำถาม ท้าทายความเชื่อเดิมๆ ลองอะไรใหม่ๆ ให้ความคิดเรามันกว้างขึ้น
อืม
ดีกายทิพย์ที่เชื่อมกับจิตวิญญาณ ตัวตนข้างใน เป้าหมายชีวิต การดูแลคือฟังเสียงข้างใน ยอมรับตัวเอง ใช้ชีวิตให้ตรงกับคุณค่าของเรา เหมือนเป็นเข็มทิศชีวิตเลยค่ะ
โห นี่ห้าแล้ว ยังมีอีกสอง
ค่ะ ชั้นที่ หก Cosmic Body ใน YouTube อธิบายคล้ายๆ ออร่าหรือ Vibration ที่เราแผ่ออกไปนะคะ มันคือการเชื่อมต่อของเรากับพลังงานรอบตัว การดูแลก็ผ่านการสร้างกิจวัตรดูแลตัวเอง self care routine ที่บำรุงทั้งกายใจจิตวิญญาณ เพื่อให้เราแผ่พลังงานดีๆ ออกไป
และชั้นสุดท้ายครับ
ชั้นสุดท้าย Nirvanic Body ค่ะ เป็นสภาวะของการหลุดพ้น อิสรภาพ ความเบาสบายสูงสุด การดูแลคืออนุญาตให้ตัวเองทำตามใจปรารถนาจริง ๆ ฟังเสียงหัวใจ ปลดปล่อยตัวเองจากอะไรที่มันผูกมัดเราไว้
ฟังดูเป็นระบบที่ครอบคลุมแต่ก็แอบซับซ้อนเหมือนกันนะครับ แล้วการเข้าใจทั้ง เจ็ด ชั้นนี้มันสำคัญกับการเยียวยายังไงบ้างครับ
หัวใจสำคัญจริง ๆ ไม่ใช่การจำชื่อเป๊ะๆนะคะ แต่คือการเข้าใจหลักการที่ว่า ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกัน
อ๋อ
Vex King เขาถึงย้ำว่า บาดแผลทางใจมันไม่ได้อยู่เดี่ยวๆ แต่มันกระทบทั้ง เจ็ด ร่างกายของเรา
หมายความว่าปัญหาที่จุดหนึ่งมันลามไปจุดอื่นได้
ใช่ค่ะ เช่น ปัญหาอารมณ์ อาจจะที่ etheric astral มันส่งผลต่อสุขภาพกาย physical ได้ หรือทำให้เราหลงลืมเป้าหมายชีวิต spiritual ไปเลยก็ได้ ในทางกลับกัน ดูแลร่างกายดี physical ก็อาจจะช่วยให้ใจแข็งแรงขึ้น หรือมี self care routine ที่ดี ดูแล cosmic ก็อาจจะช่วยให้ vibration โดยรวมดีขึ้นด้วยเหมือนกัน
เข้าใจแล้วครับ คือเป็นการมองภาพรวมดูแลทุกมิติไปพร้อมๆกัน ซึ่งก็นำมาสู่คำถามต่อไปว่า แล้วเราจะทำอะไรได้บ้างในทางปฏิบัติ เพื่อดูแลร่างกายทั้ง เจ็ด และเยียวยาตัวเอง หนังสือเน้นเรื่องไหนเป็นพิเศษครับ
เน้นมาก ๆ เลยค่ะ คือเรื่องการดูแลตนเอง self care ในบทที่ เจ็ด
Self care
ใช่ค่ะ เขามองว่านี่เป็นกุญแจสำคัญเลย ในการจุดไฟภายใน inner fire ของเราขึ้นมาใหม่ ไฟนี่เปรียบเหมือนพลังชีวิต ความเข้มแข็งที่จะมาช่วยเผาผลาญความคิดลบๆ ความเชื่อเก่าๆ
อืม
แต่ถ้าเราไม่ดูแลตัวเอง ปล่อยให้เครียด เหนื่อย กลัว ไฟนี้มันก็จะมอดค่ะ การสร้างกิจวัตรการดูแลตนเอง self care routine ที่มันเหมาะกับเราจริง ๆ เลยสำคัญมาก ไม่ว่าจะเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ก็ตาม
มีตัวอย่าง self care ที่ห้าซิมจ้าจัดแข่งหนังสือไหมครับ
มีเยอะเลยค่ะ ตั้งแต่เรื่อง basic basic นอน กิน ออกกำลังกาย ไปจนถึงฝึกสติทำสมาธิ อยู่กับธรรมชาติ หรือแค่การอนุญาตให้ตัวเอง พักผ่อนโดยไม่รู้สึกผิดนะคะ
แค่พักก็เป็นการดูแลตัวเองแล้ว
ใช่ค่ะ มีแบบฝึกหัดหนึ่งที่น่าสนใจคือการจ้องเปลวเทียน ช่วยฝึกสมาธิ ลดฟุ้งซ่าน เชื่อมกับความสงบข้างใน แล้วก็มีเรื่องเล่าของคุณจีเน็ตผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ก่อการร้าย
โอ้จำได้ครับ
พลังไปช่วยคนอื่นต่อได้ เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยค่ะว่า self care ไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัว แต่เป็นการเติมพลังให้เราไปต่อได้ดีขึ้น
ครับผม และเมื่อเราดูแลตัวเองสม่ำเสมอ จุดไฟภายในให้ลุกโชนแล้ว เป้าหมายสูงสุดที่ Vex King พูดถึงในบทที่ แปด ก็คือการไปสู่ อิสระภาพ Freedom หรือสภาวะนิรวานา
ค่ะ ซึ่งในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเรื่องศาสนาขนาดนั้นนะคะ แต่เป็นสภาวะภายในที่เรารู้สึกสมบูรณ์ เบาสบาย เป็นอิสระจากอดีต จากความกลัว จากความคาดหวังคนอื่น
สามารถเลือกทางเดินชีวิตตัวเองได้อย่างแท้จริง
ใช่ค่ะ มีพลังในการตัดสินใจ ในหนังสือมีแบบฝึกหัด Walk in Freedom ชวนให้ลองไปเดินในธรรมชาติ ปล่อยความคิด สัมผัสความรู้สึกอิสระนั้นดู
การเดินทางสู่อิสรภาพภายใน ฟังดูเป็นเป้าหมายที่สวยงามจริง ๆ ครับ
แน่นอนค่ะ แต่คำว่าการเดินทางนี้สำคัญนะคะ มันไม่ใช่จุดหมายที่ไปถึงแล้วจบ
อ๋อ มันเป็นกระบวนการไปเรื่อย
ใช่ค่ะ หนังสือย้ำเลยว่าการเยียวยามันไม่ใช่เส้นตรง ไม่ได้สวยงามตลอดไว้ Vex King บอกเองเลยว่าการเยียวยาตนเองมันวุ่นวาย บางทีก็เจ็บปวด เพราะมันต้องเป็นแบบนั้น
อืม เข้าใจได้ครับ
อาจจะมีวันดีขึ้น วันแย่ลง กลับไปเจอเรื่องเดิมๆ สิ่งสำคัญคือไม่ตัดสินตัวเอง กลับมาดูแลตัวเองใหม่ อิสรภาพจริง ๆ มันอยู่ที่การยอมรับตัวเองอย่างที่เราเป็น ทั้งด้านดีด้านไม่ดี
ยอมรับทุกส่วนของตัวเอง
ค่ะ แล้วใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับตัวตนนั้น ซึ่ง Vex King เชื่อว่า คนที่ยอมรับตัวเองได้ก็ยอมรับคนอื่นได้ และนั่นแหละที่จะเปลี่ยนโลกได้
เป็นมุมมองที่เชื่อมโยงการเปลี่ยนแปลงข้างใน ไปสู่ผลกระทบที่กว้างขึ้นจริง ๆ ครับ
ค่ะ แต่ก็มีมุมมองที่น่าสนใจจากแหล่งข้อมูลนะคะว่าถึงหนังสือจะเน้น self healing แต่ในความเป็นจริง บางคนหรือบางบาดแผลที่มันซับซ้อนมากๆอะค่ะ
ครับ
การมีคนช่วย เช่น นักบำบัด ผู้เชี่ยวชาญ หรือกลุ่มสนับสนุนก็อาจจะจำเป็น หรือช่วยให้มันดีขึ้นได้ ไม่ใช่ทุกคนจะผ่านเรื่องที่มันวุ่นวายและเจ็บปวดนี้ไปคนเดียวได้เสมอไป
ก็จริงครับ การมีคนช่วยประคองก็สำคัญ
ใช่ค่ะ แต่ไม่ว่ายังไงเมื่อเราเริ่มเดินทางสายนี้แล้ว มันก็จะมีสัญญาณบอกความก้าวหน้านะคะ เช่น เราอาจจะสังเกตว่า เออพอเจอเรื่องกระทบใจเรากลับมาสงบได้เร็วขึ้นนะ
หรือรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น
ใช่ค่ะ โดยที่ไม่ต้องรอให้ใครมายืนยัน อันนั้นก็เป็นสัญญาณที่ดีมากๆค่ะ
เป็นการเดินทางที่ต้องใช้ทั้งความเข้าใจ ความกล้า แล้วก็ความอดทนในการดูแลตัวเองจริง ๆ นะครับ ถ้าจะให้สรุปแก่นสำคัญที่เราคุยกันวันนี้จาก Healing is the New High ก็คือ หนึ่ง. การเยียวยาคือการยกระดับ vibration ข้างใน สอง. การเข้าใจและปล่อยวางรากจากอดีต โดยเฉพาะวัยเด็กสำคัญมาก สาม. กรอบคิดเรื่องร่างกายทั้ง เจ็ด ช่วยให้มองภาพรวมและดูแลตัวเองได้ครบ และ สี่. Self Care อย่างต่อเนื่อง คือกุญแจจุดไฟภายในนำทางไปสู่อิสรภาพ ซึ่ง Vex King ก็ให้กำลังใจไว้ดีมาก ๆ เลยนะครับว่า จงเยียวยา รู้สึกถึงพลังของตัวเอง ฉันเชื่อว่าคุณทำได้ และกำลังเยียวยาอยู่
มีประเด็นสุดท้ายที่น่าคิดต่อนิดนึงค่ะ จากที่เราคุยกันว่าหนังสือเน้นเรื่องการทำงานกับสภาวะภายในมาก ๆ เลยเหรอ ทั้งคลื่นความถี่ ความคิด อารมณ์ ผ่านแบบฝึกหัดต่างๆ ที่ช่วยให้เราสงบมีเมตตาต่อตัวเองมากขึ้น
ครับ
คำถามที่น่าสนใจคือ แล้วการที่เราเปลี่ยนแปลงสภาวะภายใน พวกนี้อย่างมีสติอะค่ะ มันจะส่งผลหรือเปลี่ยนแปลงประสบการณ์ ความสัมพันธ์ หรือสถานการณ์ภายนอกของเราได้จริง ๆ ยังไงบ้าง นอกจากแค่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นข้างในเฉย
อ๋อ คือมันจะเปลี่ยนโลกข้างนอกได้แค่ไหนว่างั้นเถอะ
ๆ ใช่ค่ะ อาจจะเป็นคำถามที่ช่วยเชื่อมพลังของการเปลี่ยนแปลงข้างใน ไปสู่การสร้างความเป็นจริงที่เราอยากเห็นข้างนอก ได้ลึกซึ้งขึ้นไปอีกค่ะ